สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีๆนะครับรายการที่จะให้สาระดีๆสำหรับผู้สูงวัยเพื่อเป็นพลังสำหรับการมีชีวิตนะครับวันนี้มี2คอลัมน์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันก่อนครับ ช่วงยิ่งสูงวัยยิ่งสูงค่าในวันนี้นะครับไปเรียนหนังสือกับเหล่าผู้สูงวัยทั้งหลายครับที่โรงเรียนผู้สูงอายุนครรังสิตจังหวัดปทุมธานี ที่นี่ผลิตนักเรียนวัยเกษียณออกมาได้อย่างมีคุณภาพนะครับมีวิชาสอนให้นักเรียนได้รู้จักมากกว่า 20 วิชา และแต่ละวิชานั้นก็ล้วนเด็ดดวงทั้งนั้น พลาดไม่ได้กับช่วงยิ่งสูงวัยยิ่งสูงค่าครับ
สูงวัยสูงค่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบอีกแห่ง ที่เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า 3 ปี ผลิตนักเรียนวงเล็บว่าสูงวัยอย่างมีคุณภาพมาแล้วถึง 4 รุ่น และยังคงมุ่งมั่นวางนโยบายสร้างนักเรียนต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุแม้ร่างกายจะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แต่ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ยังมีคุณค่าอย่างมหาศาล มากกว่านั้นคือการเติมเต็มชีวิตของผู้สูงวัยให้มีสุขภาวะที่ดี ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม โรงเรียนแห่งนี้ก็คือ โรงเรียนผู้สูงอายุนครรังสิต สูงวัยอย่างมีศักดิ์ศรี และมากดีกรีความน่ารักครับ
สำหรับโรงเรียนผู้สูงอายุนครรังสิตแห่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิดห้องเรียนนะครับ ประมาณ 8:30 นนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเปิดห้องเรียนแล้วนะครับเหล่าพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นนักเรียนแล้วนะครับ ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ เวลาจะมาโรงเรียนเนี่ยเราต้องตื่นสักกี่โมง
ปกติผมก็ตี 5ตี 5:30ผมก็ตื่นละตี
ตี 5เลยนะเตรียมตัวยังไงบ้างครับมาโรงเรียนเนี่ย
5ก็ตื่นละ ก็เราก็ต้อง ซื้อหากับข้าวซื้ออะไรต่ออะไรของเราเตรียมพร้อม
เออ
พอ7:30 8 โมงเราก็ต้องเรียบร้อยและเตรียมเดินทางมา
ก็เหมือนนักเรียนคนหนึ่งเลยนะ
เหมือนนักเรียนเหมือนนักเรียน
เออ
ถ้ามาไม่ทันก็ไอ้เพื่อนเขาน่ะ ถูกลงโทษอ่ะ
มีโดนทำโทษไหมมีโดนทำโทษด้วยโอ้มีโดนทำโทษด้วย
มี ใครมาที่หลังก็หน้าชั้นเลย
<laughs> ต้องมาเร็วๆหน่อยเนาะ
มาเร็วก่อน
ครับผมขอบคุณครับ คุณยายสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
18
ไอ้ยะคน18หยกหยก <laughs> โอ้อายุ18นี่คือเพิ่งจะ18ปีใช่ไหมครับคุณป้า
เลข 1กับเลข 8ไง
<laughs> ก็คือ80นั่นเอง นี่ตื่นกี่โมงครับเนี่ยเตรียมตัวมาโรงเรียนนะคุณยาย
ตื่น6 โมง
6 โมงเช้า
หุงข้าวกินเองทำกับข้าวกินเอง
เตรียมอะไรมาโรงเรียนบ้างวันนี้
มาเป็นใส่เป็นโตมาค่ะมีพะแนงเพราะว่าซื้อเขากินอะนะคะเขาใส่ผงชูรส
อ๋อ ครับ
ย่าเนี่ยนะไม่ทานผงชูรสเพราะอะไร
<laughs> ครับ
อายุป่านนี้ย่าไป6 เดือนเจาะเลือดทีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีคอเลสเตอรอล
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ80แล้วไม่มีโรคไปเลยฮะดูหน้าดูหน้านะ
เป็นไงใบมีนะ เบาหวานก็ไม่มี เพราะอะไรหนึ่งเราก็ไม่เครียดใครจะว่าใครจะด่าแล้วก็ไม่โกรธไม่เคืองเขา
อืม ครับ
เราก็ทำดีตลอดไป
หน้าก็เลยผ่องแผ้วอย่างนี้นะคุณยายเนาะ
ก็จะได้อยู่ จ้าจ้า
นี่ตื่นเต้นไหมเนี่ยจะได้มาเป็นนักเรียนอย่างนี้เนี่ยคุณยายครับ
มันไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าอายุมันแค่นี้แล้วความตื่นเต้นมันหายหมดแล้ว
อ๋อ พี่บอมครับอย่างโรงเรียนผู้สูงอายุที่เนี่ยเปิดเรียนทำการเรียนการสอนเนี่ยปกติวันไหนยังไงบ้าง
จะเรียนทุกวันพุธ
ครับ
ปีหนึ่งจะเรียน2เทอมเทอมละ4เดือนมีปิดเทอมด้วยนะคะมีช่วงปิดเทอมให้ก็เป็นหลานล้าด้วย เปิด4เดือนปิด2เดือนแล้วก็มาเรียนอีก4เดือน แล้วก็ปลายปีนี้ก็จะเป็นวันจบของเขาแหละประมาณ30กันยาก็จะจบ
ครับนักเรียนเป็นใครยังไงบ้าง
หลักๆเลยเป็นคนในเทศบาลนครรังสิตนะคะอายุ50ปีขึ้นไปเราเน้นว่าต้องเป็นคนในเขตเทศบาลของเราเท่านั้นเอง
ครับแล้วอายุสูงสุดนี่รุ่นนี้อายุ
คือตอนนี้82 87สิเมื่อกี้ย่า87ใช่
สูงสุด
87
ปีนี้อายุ65ค่ะ
56ค่ะ
52ค่ะ
62ค่ะ58ปีค่ะ
65ย่าง66ค่ะ
เมื่อนักเรียนทุกคนมากันพร้อมหน้าและได้เวลาที่จะต้องเข้าห้องเรียนกันแล้วกิจกรรมหลักที่ทุกครั้งที่มาโรงเรียนแล้วจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือการสวดมนต์ครับ
เทศบาลนครรังสิตมีผู้สูงอายุเกินกว่า 10% ถือเป็นสังคมผู้สูงอายุเพราะนั้นแสดงว่าเราต้องมีภารกิจดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้นกว่าเก่าที่เคยวางการพัฒนาเมืองเอาไว้เราศึกษาแล้วโอเคเราคงต้องทำโรงเรียนผู้สูงอายุนะเงินมาจากช่องทางไหนแล้วก็ดูแลโอเคเราจะใช้เงินกองทุนส่งเสริมสุขภาพของเทศบาลนครรังสิตเนี่ยเป็นตัวไปสนับสนุนแล้วภารกิจแรกๆก่อนนะของโรงเรียนในรุ่น1รุ่น2แรกๆเราวางว่าเราจะสร้างแกนนำ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุโดยผู้สูงอายุเพราะนั้นการเกิดของเรียนผู้สูงอายุเราเริ่มจากการที่เราจะเอาแกนนำชมรมผู้สูงอายุเนี่ยมาพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เขาสามารถอย่างไรเพื่อเขาสามารถดูแลตัวเองได้ ขับเคลื่อนชมรมเองได้แล้วไม่เพียงแต่ว่าเดือนหนึ่งเจอกันหนึ่งครั้ง หน่วยงานมาให้ความรู้แล้วกลับบ้านไปแต่จะเป็นเริ่มกระบวนการที่ทำให้เขาสามารถบริหารจัดการตัวเองได้อันนี้คือการเริ่มสตาร์ทของการ มองเห็นถึงปัญหาแล้วก็มองเห็นถึงแนวทางที่จะ ใช้โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นเครื่องมือหนึ่งในการจัดการเรื่อง ชุมชนหรือพื้นที่ที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครรังสิต นะครับทุกคาบเราจะมีเรื่องนี้อยู่หัวคาบทุกครั้งเพราะเป็นการสร้างแรงกระตุ้นสร้างแรงจะลงใจนะครับในความที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ปรากฏว่าโรงเรียนในแต่ละหลักสูตรที่จบไปนะครับเขาก็จะเป็นกลุ่มแล้วก็สร้างขบวนการ มีส่วนร่วมและสร้างขบวนการในเครื่องจิตสาธารณะได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนพฤติกรรม
1 2 3 4 6เยี่ยมยอดพร้อม1คนจีน โอ้โหน่ารักกันทุกท่าน
คนที่เราไม่เคยเห็นกับพฤติกรรมการที่เครียดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มาปลดปล่อย ไม่เคยเห็นร้องเพลงเลยก็มาร้องเพลงอย่างนี้มันจะเกิดขึ้น ผ่านขบวนการเหล่านี้แล้วค่อยๆซึมซับไปก็จะมีกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะไปขยายไปทำในเรื่องอื่นๆที่ไม่เคยทำในตลอดชีวิตมา ก็จะมาทำไม่เคยกล้าร้องเพลงก็จะมากล้าร้องเพลงนะมีส่วนร่วมในการจัดการแล้วก็แสดงออก
พอเดี๋ยวเล่นก่อน ไม่ควรผิด
เอาละครับตอนนี้คาบเรียนวิชาแรกก็เริ่มต้นแล้วนะครับก็คือวิชาการปรับตัวเข้าสู่อาเซียนนะครับฟังดูวิชาอาจจะดูยากๆเครียดๆนะครับแต่บรรยากาศเริ่มต้นนั้นกับสนุกสนานแล้วก็คึกคักมากครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยฮะเมื่อกี้ที่เห็นนี่บรรยากาศนี้โอ้ลำโพงแตกมาก <laughs> แต่ละคนก็แบบเต็มที่สุดเหวี่ยงอะไรเงี้ยโดยรูปแบบการสอนอาจารย์เอาเนื้อหานี่มาปรับประยุกต์อย่างให้นักเรียนเนี่ยเรียนแล้วรู้สึกสนุกแล้วก็จดจำได้
ครับ อ่า ครับ คือ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วก็สนุกสนานที่สุด
อืม ครับ
นั้นความรู้ที่เคร่งเครียดไม่เกิดความจำครับ
ครับ
พอสนุกเขาจะเกิดความจดจำ
อืม
แล้วเขาจะมีส่วนร่วมเยอะเขามันมีการแข่งขันมีการทำโทษ
อืม เป็นเกมอะไรเงี้ยนะเออ
โดยการเกมมาแล้วก็ได้เต้นได้ออกกำลังกายไปด้วย
ครับ
นั้นหลายๆอย่างที่ผู้สูงอายุ ที่เราทำให้ผู้สูงอายุก็
อืม
จะเน้นหลายๆเรื่องแต่ว่า สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือบรรยากาศความสนุกสนานที่นี่มี
ครับ
ครับ
อ้าวดูให้ดี ดูให้ดีมีสองสีครับบอกให้ชูให้ชู บอกให้ชูให้ชูอ้าวหนึ่งสองสามชู Republic of Indonesia สิงคโปร์เอาละครับ
อาจารย์สารโรจน์ครับอย่างเนื้อหาที่เราสอนเนี่ยความโดดเด่นมันคืออะไรฮะ
ครับผม ความโดดเด่นก็คืออยากจะให้เขารู้ในเรื่องของ อาเซียนทั้งหมดว่ามีประเทศอะไรบ้างมีเมืองหลวงชื่ออะไรนะครับหรือการทักทายคือเป็นเบื้องต้นเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ไปพูดคุยกับลูกหลานได้เวลาที่ลูกหลานถามเพราะว่า
อืม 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 อา
ปีนี้เราเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนนะครับเขาจะได้ภูมิใจเวลาที่ลูกหลานถามก็จะเข้าใจนะครับ
ครับอืม อืม อาแสดงว่าโดยเนื้อหาเนี่ยเราไม่ได้เจาะลึกถึงขั้นที่ว่าโอ้โฮประเทศนี้มีเศรษฐกิจขนาดนั้น GDP ขนาดเนี้ยไม่ลึกขนาดนั้นมากอืม
อ๋อไม่เลยครับไม่เลยก็เราจะบอกภาพกว้างๆเช่นทำไมประเทศไทยถึงเข้าอาเซียนมีประโยชน์อะไรแล้วเขาจะมีความเกี่ยวข้องยังไงแล้วเขาต้องเตรียมตัวยังไงเบื้องต้นกับผู้สูงอายุ
อืม อืม อา อืม
ฉะนั้นประเทศไทยจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างอย่างนี้ครับ
ครับ อืมจริงๆมันก็เหมือนเป็นการที่จะเชื่อมโยงกับเขากับสังคมกับโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะบางทีผู้สูงวัยก็โอกาสที่จะไปเปิดหูเปิดตาแล้วรับรู้เรื่องราวกว้างๆมันอาจจะมีน้อยก็อาศัยจังหวะนี้เลย
ใช่ครับ ครับผมครับผม ใช่ ครับครับผม เจ้าโอกาสนี้เลยบางทีบางคนยังไม่รู้เลยอาเซียนคืออะไรเราเข้าอาเซียนแล้ว
อืม เออ ครับ
ก็มีผู้สูงอายุหลายคนบอกประเทศไทยเตรียมตัวแค่เอาธงไปปักที่โรงเรียน
<chuckles> เออๆ
แต่เราปักทำไมแล้วทำไมธงนี้มันของใคร
อืม ครับ
ของอะไรที่เราก็ให้เรียนรู้เรื่องธงเรียนรู้เรื่องการทักทายเรียนรู้อะไรผู้สูงอายุก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนมากขึ้น
นีฮาว สบายดี มิงกะลาบา
ซินจาว
ซอสเด Selamat datang Kumusta?
หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้ นอกจากวิชาเจ๋งๆ อย่างอาเซียนศึกษาที่เน้นให้ผู้สูงวัยทันโลกทันเหตุการณ์แล้วนะครับ ยังมีอีกหลายวิชาที่นำมาสอนเพื่อสร้างความเข้าใจสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้มากขึ้น เช่น วิชาการสื่อสารและเทคโนโลยีที่สอนให้ผู้สูงวัยเห็นถึงประโยชน์ของการใช้เครื่องมือสื่อสาร และนำมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน วิชาการดูแลสุขภาพทั่วไป วิชากฎหมาย หรือแม้แต่วิชาทำอย่างไร ไม่ให้เป็นมนุษย์ป้า ก็มีสอนในหลักสูตรกันด้วยครับ
ในตัวหลักสูตรเองสะท้อนบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ป้า แล้วตัวผู้สูงอายุเองคิดสิ่งเหล่านั้นยังไง แสดงว่าเขาอาจจะคิดอย่างนี้ในความที่เขาเป็นห่วงฮะแต่มุมมองของเด็กมุมมองของสังคมมองว่าอย่างไรเพื่ออันนี้จะเป็นการสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเองแล้วเขาก็จะได้ปรับทัศนคติในการที่จะดำรงชีวิตด้วย
มีเพื่อนเพื่อนเขามาเล่าให้ฟังบอกคนนี้เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
อืม
คือทุกอย่างมีความเป็นจิตสาธารณะ มีความมีน้ำใจกับเพื่อนมากขึ้น แล้วก็ ทำทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงเลยในโรงเรียนน่ะจากที่เมื่อก่อนนี้เวลาทำอะไรก็ลุ่มๆเดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้องเข้าแถว ถ้าก็ไม่เข้าแถวเขาก็จะเล่นกันเองอะไรประมาณนี้ มันเป็นสิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งในห้องเรียนแล้วก็ทั้งข้างนอกด้วย อันนี้เห็นชัดเจนเลยบางทีไม่ได้มาโรงเรียนหรอก แต่เราไปเจอเขาข้างนอก เราเรียนรู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมาจากการเรียนของเรา
ผิดแล้วสุขภาพดี
วิชาอาเซียนตรงนี้ดีที่สุดเลย ก็คือเราเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้
ชอบวิชาโภชนาการ เพราะหนึ่งเป็นคนชอบทานสองอยากจะทานอะไรที่มันถูกหลัก
อ๋อคอมพิวเตอร์ค่ะ เรียนไลน์เรียนเฟซแล้วก็แต่งรูปตอนนี้แต่งรูปให้เพื่อนเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้โหชอบเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและก็การป้องกันสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ชอบวิชาจิตอาสานะคะเพราะว่าจิตอาสานี่เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
การแซงคิว มันไม่ดี วัยรุ่นก็จะเรียกว่าเราเป็นมนุษย์ป้าไม่น่ารัก แล้วก็ มีวิทยากรมีอาจารย์มาสอนว่าทำอย่างไรไม่ให้เป็นมนุษย์ป้า เขาจะบอกวิธีเรา
แสดงว่ามันทำให้เราเข้าใจสังคมเข้าใจการใช้ชีวิตในสังคมทั่วไปมารยาทสังคมอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วมันจะดูคนสูงอายุน่ารักเรียบร้อย
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผู้สูงอายุที่หมดภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเวลาเหลือเฟือนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ค่อยมีกิจกรรมทำไร้คุณค่า และก็นำไปสู่ภาวะความเครียดและก็ซึมเศร้าติดบ้านไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับจึงพยายามที่จะสร้างบรรยากาศ แล้วก็สร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้เกิดขึ้นในทุก ๆ วินาทีเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุที่เป็นนักเรียนนะครับ ได้ปลดปล่อยความรู้สึกเครียด ความอัดอั้นตันใจความไม่สบายใจออกมานะครับ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่นักเรียนทุกคนรุ่น 4 นี้นะครับจะได้สนุกสนานกันครับ ขอเชิญพบกับการแสดงของนักเรียนรุ่นพี่รุ่นที่ 3 ครับผม ขอเสียงปรบมือให้ในรุ่น 3 หน่อย เอา
อยากมาโรงเรียนมากเลยค่ะ จะได้พบเพื่อน จะได้มาคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยทำให้เรามีความสุขอยู่บ้านก็เหงาอะค่ะ
เดี๋ยวนี้ลูกบอกว่าตั้งแต่คุณแม่มาเรียนโรงเรียนสูงอายุเนี่ยเป็นสาวขึ้น
โหเป็นสาวขึ้นเยอะเลยค่ะ เช้าขึ้นมาก็หูหวัดดี หัวล้อถ่ายรูป
อย่างสิ่งที่เราได้เรียนมาแล้วก็ได้กลับมาใช้ ได้บอกลูกบอกหลานในสิ่งที่ถูกอะไรประมาณนี้
หนึ่งออกกำลังกายก็ยังได้นะคะแล้วก็ได้พบเพื่อนฝูงมีสังคมใหม่ๆ
เพื่อนๆที่เรามาเรียนนี่ค่ะเป็นกันเองนะคะแล้วก็มีความสนุกสนานในห้องเรียน
มีความสุขสนุกสนานได้รับความรู้ แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเอง
ความสำเร็จของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่สามารถว่าโรงเรียนนี้เป็นของหน่วยงานไหน เทศบาลนครรังสิตเราทำโรงเรียนผู้สูงอายุจากความร่วมมือ นะครับเราทำความร่วมมือกับภาคเอกชนทำความร่วมมือกับโรงพยาบาลกับสถาบันอุดมศึกษามหาวิทยาลัยและสำคัญที่สุดคือเจ้าของตัวหน่วยก็คือตัวเทศบาลตัวอบต.หรือตัวหน่วยเองอย่าคิดว่าเป็นเจ้าของเราเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนแล้วก็ให้คนเดินหลักเนี่ยเป็นตัวผู้สูงอายุเพราะว่าเราเชื่อว่ากระบวนการผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเราสามารถส่งเสริมให้เขาได้เนี่ยท่านยังมีคุณค่าท่านยังมีความสำคัญของสังคมที่จะสามารถทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีศักยภาพสูงมาก ในเชิงความรับผิดชอบในเชิงสังคมนะครับ
การเอาเงินไปรักษาคนที่เจ็บป่วยมันแพงกว่าการที่เรา จะใช้เงินมาดูแลในส่วนของโครงการนี้พอเขามีความรู้เรื่องนี้เขาสามารถนำปฏิบัติใช้ในตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองได้การที่จะเกิดโรคเนี่ยมันก็ช้าแล้วมันเป็นการชะลอการเกิดโรคงบประมาณที่จะไปใช้ในการรักษามันก็ลดลงมันเป็นการลดภาระของประเทศชาติได้อย่างหนึ่งด้วยซ้ำถ้าที่ไหนนะคะ อยากจะทำเรื่องโรงเรียนคือคนทำเนี่ยต้องมีความตั้งใจแล้วก็ เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุและผู้สูงอายุก็จะเห็นความสำคัญของเรามันก็เป็นบทสรุปของความสำเร็จ ในการทำโรงเรียนผู้สูงอายุของเรา